ใครยอมได้ชีวิตดีตลอดปีตลอดไปแน่นอนค่ะ ยอมแรก ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นแม้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ เช่นถ้าวันนี้มันมีเรื่องเสียใจเกิดขึ้นในชีวิต คุณอกหัก คุณเสียใจ คุณพลัดพราก คุณถูกไล่ออกจากงาน ยอมรับความจริงนี้ให้ได้ก่อน ว่ามันเกิดขึ้นแล้วค่ะ นี่คือผลค่ะ คุณจะไปดิ้นรนเดือดร้อน สิ่งเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ค่ะ คุณมีหน้าที่ยอมรับแล้วไปต่อ เรียนรู้กับมันค่ะว่าเฮ้ยมันอกหักแล้วยอมรับว่าฉันอกหักแล้ว เสียใจเหรอเสียใจไปเลยร้องไห้เหรอร้องไปเลย เพราะนี่คือผลค่ะ แต่เราจะไม่ไปกดมันและเราจะไม่ไปปรุงต่อว่าทำไมทำไมทำไมไอ้ทำไมเนี่ยคือความไม่ยอมค่ะ ยอมค่ะ มันเกิดขึ้นแล้ว ยอมรับเรียนรู้แล้วไปต่อ ยอมที่สองค่ะ คือยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองบ้าง ผิดไม่ได้ ไม่จริงฉันไม่ผิด อันนี้แหละค่ะ มันจะทำให้คุณไม่เคยพัฒนาไปไหนเลย วันนี้ผิดได้พลาดได้คนมาบอกคุณเออว่ะเรื่องนี้เป็นจริงว่ะ มันจะมวนท้องนะคะ เพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ไม่อยากให้ตัวเองผิดหรอก แต่นั่นไงคะเพราะมนุษย์ส่วนใหญ่จึงทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จสักที วันนี้ยอมรับค่ะ เฮ้ยตรงนี้เราพลาด เรียนรู้ซิเราจะดีขึ้นในจุดนี้ได้ยังไง และยอมที่3ค่ะ อันนี้คนหลายคนชอบมองข้าม ยอมรับความดีตัวเองบ้าง เวลาที่มีคนมาชมคุณ คุณจะชอบไม่หรอกไม่หรอก หรือบางคนแบบทำเป็นตลก <laughs> แน่นอนกูเกิดมาดีอยู่แล้ว รู้ไหมคะว่าอาการแบบนี้จริงๆลึกๆ คุณยังไม่ยอมรับในความดีของตัวเอง ลองดูสิคะเวลาใครชมคุณ ขอบคุณค่ะ ให้คุณบอกในใจเลยว่าเออเรามีข้อดีตรงนั้นอยู่จริง ๆ แล้วเราก็รู้ว่ายังมีจุดที่เราสามารถพัฒนาได้ ลองเอา3ยอมนี้ไปใช้ดูนะคะ